เขาน่ะมีลูกหลายคนอืมเขาเนี่ยมีลูกหลายคนยายละมุนเคยไปอุ้มมาจากไสตอนนั้นอุ้ม
มาจากบ้านโป่ง
บันโป่งบันโป่งอำเภอ
อำเภอสมเด็จ
สมเด็จ
อุ้มมาจาก
อำเภออัศขันธ์มั้ง
ตอนนั้นจักเดือนไหม
หกเดือน
เก้าเดือน
ตอนนั้น อ๋อจะเอาดีเดี๋ยวแม่กับลูก
เอาเก้าเดือนแม่บอกผมอะเก้าเดือน
อ่ะหกเดือนใจยายละมุนบอกหกเดือนแล้วหกเดือน
มันหกเดือน
หกเดือนยายละมุนเนี่ยไปอุ้มหมอมามาแจ้งเกิดคุณหมอน่ะแจ้งเกิดช้าไปนะ ใช่ไหม
หกเดือนแจ้งเกิดช้าไป
แจ้งเกิดช้าไปหกเดือนนะคุณหมอน่ะพี่น้องไปอุ้มมาก็เลยเลยมาสมัยละกี้แบบว่า อ่าระบบราชการกันยังว่า
กะซื้อ กะซื้อนมกระป๋องให้กินแล้วเนาะ
อืม
<coughs> สมัยตะกี้ไม่ใช่ซื้อแล้วบ่เอาไอ้แบบบ่ได้กินขวดนมแม่กินแต่นมเจ้าของ มากินนมกินขวดน้ำก็ยังบ่เป็นเลยเด้
อืม
หมอนี่มากินนมแม่ <coughs> อาจจะเคยกินนมแม่มันบ่ตะกี้เคยกินนมอามันบ่
อืม อืม
บัดนี้ มันบ่ได้กินเลยบัดนี้ เฮาสิส่งนมมาแล้วเฮาสิมาบีบใส่นมเอา กัดนมแม่น่ะเราตะกี้จนเลียดออกวันเถาะหมอนี่ เพราะว่าบ่ได้กินนมเด้ เฮาบีบใส่เอาแม่เคยกินนมแม่มันบ่ว่ากินนมขวดกินบ่เป็นบัดนี้ก็เลยได้บีบเอา
หมอกรวินที่จริงอ่ะเป็นคนลาวนะพี่น้องพี่น้อง <laughs> พี่น้องยายละมุนกับตาพรเนี่ยไม่มีลูกบังเอิญว่าคนฝั่งลาวน่ะเขาข้ามมาที่ประเทศไทยแล้วเขาหนักคลอดแล้วเขาเอาข้ามกลับไม่ได้ ยายละมุนกับตาพรก็เลยไปอุ้มมาเป็นลูกเจ้าของรับเป็นลูกเจ้าของพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเด้นี่ไม่ได้เบาเล่นเด้
อันนี้ความจริงมันจะเป็นจังซี่คือคนเลี้ยงไอ้แม่แม่แม่ไอ้
ใช่
แม่หมอนี่
เออ
เขาเจ้าก็เป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ลาว
อ๋อคนเป็นคนไทยมาอยู่ลาวแต่แฟนคนเป็นคนลาวบ่
แม่น อันพระเยซูก็เป็นคนจังหวัดชัยภูมินี่ล่ะ
เอ้าเป็นคือโอ้ คืออุ้มของไปโอ้เพิ่นจะไปอยู่ลาว
แม่นตอนนั้นตอนนั้นอาเราอันพระเยซูเราหนีข้ามน้ำมาก่อน
อ๋อ อืม
หนีข้ามน้ำมาแล้วบัดนี้แม่นเราลอยมาเอาเด้แล้วว่ะลอยข้ามมาเด้ลอยข้ามโขงมาในกี่เขาบ่ให้ข้ามเนาะลอยมาเนี่ยถือว่าเราลอยเก่งนี่พระเยซูน่ะ
น้ำโค้งบ่แม่
ลอยข้ามโขงมา พระเยซูนี่ก็เป็นคนไทยนั่นล่ะ
อืม
อัน
แต่ว่าไปไปอยู่ลาวก็เลยได้สัญชาติลาว
ไปอยู่ลาวก็เลยเออก็เลยนั่น
อ๋อ
เราเลยมีสองสัญชาติเด้
อ๋อมีสองสัญชาติ
ไทย แมนไทยก็มีบัตร ลาวก็มีพระเจ้า
เจ้าจะมาว่าบอลโนดอยู่กับบันแม่คุณหมอเราเรียบร้อยเด้อข่อยเป็นจังซี่ล่ะข่อยบ่เคยเรียบร้อยเลยถามยายละมุนเลยจนยายละมุนมาอย่าด่ากันลูก บอกเนี่ยแม่บ้าน
พระเจ้าเป็นจังสี่มาตลอด
เออบอกเนี่ยแม่แมน
อยู่นำกันมานั่น เดี๋ยวก็ได้
ข่อยบ่ได้มันเออ
เดี๋ยวก็เว้าอันนั้นให้ให้ใส่กันเดี๋ยวก็ดีกันพระเจ้าเป็นจังสี่มาแต่ใด พวกสองคนนี่วันเขา
ข่อยบอกเลยว่าข่อยเป็นจังซี่ตลอดถามต่อหน้ายายละมุนต่อหน้าใครก็เป็นอย่างนี้ตลอด ข่อยไม่ได้เรียบร้อยเด้อข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะ
จริงแล้วพ่อแม่ก็เป็นคนไทยนี่แหละเพิ่น
อืม
อัน ผู้เพิ่นอยู่ประเทศลาวนั่นเขาเจ้าเป็นพี่ยิ่งแม่ตาพร
อืม
อันนี้เลยเอาหลานไปเลี้ยง
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่า
แต่ บ่ได้ ชื่อ
ยายละมุนนี่ก็ไปเอาหมอมาเลี้ยงซะเนาะสรุปสั้นๆเลยเออเอาหมอมาเลี้ยงผมนึงบอกผมนึงบอกไงว่าคือชอบมีคนมาถามว่า
แม่นก็สนุกกันสั่น
เอาภูภูผามาโน่นเนี่ยดูว่ามันไม่ได้เกี่ยวพี่น้องมันอยู่ที่การให้ความรักนั่นแน่เนาะ
แม่นบ่ได้
ให้ความรักให้ความอบอุ่นให้การเลี้ยงดูใช่ไหมภูผา นี่ ใช่
อันนี้มาเร็ว
เนี่ยพี่น้องอยู่ที่การให้ความรักถ้าใครรู้จักหมอกรวินนะเวลาทุกคนเห็นหมอกรวินอยู่กับแม่นะทุกคนผมบอกเลยทุกคนจะอิจฉา เพราะว่าเราเนี่ยจะนั่งตักแม่
แม่แม่ยายเรียบยังอิจฉาเลยว่าลูกเรานี่บ่เคยสิมานั่งอสอไอ้แม่จังสิจักเที่ยได้แม่ยายเรียบ
อืม อืม
มีจะขาลอยไปละ
<laughs> หมอหมอกรวินน่ะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นพี่น้องที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องจริงเด้นางตักแม่หอมแก้มแม่หมอกรวินเป็นยังสั้น เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่อนตัวแม่มาหลายแต่มันไม่รู้น่ะนะเราตัวเงินแม่หลายพี่น้อง ผมนึงบอกไงครับว่ามัน มันน่ะบ่จำเป็นอ่ะต้องใช้คำว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอมไม่มันอยู่ที่การเลี้ยงดูแมน
บ่เกี่ยวกันดอกมันอยู่ที่การอันนั้น
ให้ความรักความอบอุ่น
แม่น
เนี่ยผมผมได้ยินคนพูดกับผมเรื่องความนี้เยอะมากผมว่ามันว่าเกี่ยวกัน
อืม
นะพี่น้องเนาะ
เฮาเฮ็ดดีนำเขาเขาก็ต้องดีนำเฮาซั่น่
ใช เราเรารักเรารักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาใส่ใจคือความจริงใจเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมใช่ไหมครับภูผา
<laughs> ลูกไผว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> นี่แหละพี่น้องกันได้อยู่น้ำหมอดูเรียบร้อยเบาหน่อยน้ำโอ้ย เขาว่าหมอเรียบร้อยพะนะ <laughs>
เรียบร้อยบ่
แต่ยายละมุนแล้วก็ยังหัวรอจอนสินดาหมอน่ะแล้วจอนสินดาเด้อคอยสิบอกให้แล้วแล้วคำแอลดาจอนสินดาแล้วได้ดาคนน่ะนะนัมเบอร์วันเลย ให้ยายละมุนคอนเฟิร์มบ่ล่ะนั่นเออ
ดาวคนเองบ่
ที่หนึ่งบอกไปเลยที่สุด บอกได้แมวเป็นอย่างเขาบอกความจริง
บ่ค่อยด่าด้วยล่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่คอยด่าดอกเดี๋ยวนี้มิแต่หน้าบูดหน้างอใส่พี่น้อง
บ่ได้ด่าแต่ว่าบูด
จะคน เออไปยัง เป็นอีหยังกันว่าว่าถืออารมณ์อย่างหมอแล้วจะเป็นคนแบบนางิกหนางอต่อเวลาแบบแสดงออกมาเลยว่า กูไม่ชอบนะไอ้อย่างเงี้ย เป็นคนแบบนี้เธอ
เธอก็เป็นคือกัน
ฉันไม่เคยเป็นกูไม่เคยเป็น อย่ามาใส่เข้ามาเธอกับเป็นฉันไม่เคยเป็นฉันเป็นคนเบาฉันเป็นคนพูดเพราะฉันเป็นคนพี่น้องเขาจะบอกเด้อ
เว้าเพราะคักโอ้ย
นั่นเริ่มแล้วอีแล้ว
แม่นเว้าม่วนคัก
อีแล้วนี่นี่นี่โอ้ขมาแม่มึงไปกินเขาด้วยนะแม่
นี่ล่ะก็เป็นก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะอัน เขาสิเป็นจังซี่มาแต่ใดเดี๋ยวต่อยกันเดี๋ยวนั่นกันแม่ก็ว่าอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดมา
อย่าเห็ด ด่ากันให้พี่น้องขนาดแม่นั่งสิด่ากันกับเห็นมาแล้วได้ดิด่ากันสมัครปีแล้วก็ดีกลับไปกับขอนแก่นสวัสดีกันคือเก่าจนยายละมุนเราบอกว่าอย่าด่ากันลูกค่อยๆเว้ากันหุ่นเด้ เรือโดนเอาได้หล่ะจักสิบกว่าปีได้หล่ะแม่
บอกก็คือเก่านั่นล่ะ
บอกคือเก่าเว้าซื่อๆ
เออก็คือเก่า ลากันแล้วก็ดีกันคือเก่าแล้วก็อยู่นำกันจังซั่น
ไผสิไปอยู่กับหมอกรวินได้ครับแม่นข่อยพี่น้อง เราบอกว่าจงหมอกรวินน่ะเราบอกด่าคนเราบอกว่าจงมีข่อยผู้เดียวนี่แหละอยู่กับเราได้พี่น้องเพราะว่าข่อยน่ะถือ ข่อยเป็นคนยอมเรา
ก็มีอยู่เดะล่ะ
เออมีก็ไปเอา มึงฝ่าไปเอากูศูนย์ โย่ มาวิ่งยังว่าเด้อ กูตอนไหนจะมุ่นซื้อเด้อ หมดตอนไหนจะมุ่นนี่กูสะเลยเด้อกูศูนย์เด้อมุ่นนี่ โย่ อย่าว่าให้หมอไหลบอลนั่นมูเจ้าเป็นจังซี่ล่ะมูเจ้านี่มักว่าผมน่ะว่าให้คุณหมอจังสันจังซี่เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าเล่านี่นะเมื่อวานเลยขนาดเยละมุนเรายังหัวหล่อเลยบอกว่าหมอเราด่าเก่งบ่คอยบอกให้เลยแล้วจอนสินดาคำแอลดาซ้ำหมอกรวินนี่ เราบ่ได้ด่าธรรมดาเด้อมูเจ้าเด้อ พุ่นเครียดเด้นี่พะนะแล้วว่าว่าฉัน บ่ได้เครียดดอก เอฟ ซี เนี่ยมักว่าคุณหมอน่ารักคุณหมอสุภาพเรียบร้อย เฮ้ย ผู้ผามี เอฟ ซี ถามว่าผู้ผาเป็นลูกใคร คุณแกบอก
ลูกคุณโนตกับคุณหมอ
เออ ผู้ผาบอกว่าเป็นลูกคุณโน้ตกับคุณหมอพี่น้อง พี่ต้อมบ้านเราพี่ต้อมบ้านเรา
มีหลายต่อม
มีหลายต้อมต้อมไหนล่ะพี่ต้อมผู้ใดมาหันว่าจำได้บ่จำได้บ่จ้าไปพอกันอยู่งานหมอโตคนมาเด้อที่จะลอยฟังนะ ผู้ยิ่งหันนะ
อันเพิ่นมาส่งอันนั่นกับน้องเนยเนาะก็เลยว่าอันเคยหูจักกับคุณโนดพะนะคุณโนดก็อยู่ในเฮียนตะลูกไปถามหาแล้วก็ได้ตัวไปซ่องเบิ่งเอาแล้วสิจำไปแล้วแล้วสิจำหนูได้ว่าละพัน
ไม่ได้กับเราเลยแล้วไปแล้วตัว จำได้
ไปถามกันเบิ่งตะลูกว่า
ยังจำได้อยู่กินข้าวยังกินแล้วครับพี่น้องมื้อนี้อันเลี้ยงอันกุ้ง มาบ้านก็เลยให้เงินเพิ่นไปซื้อกุ้งซื้อหยังมาเลี้ยงกันซื้อกุ้งซื้อหมูกระทะ ปกติปกติบ้านเราจะมีงานนะแม่เนาะมีหมอลำ
แม่น
ปกติจะมีหมอลำปีใหม่แต่ปีนี้
พระเจ้าถามพระเจ้าถามสวดสวด คือบ่หมอลำมา
บอกด้วยปีนี้เอาไม่ได้นะเพราะแพงมากแล้วก็คิวเต็มนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
ก็เลยว่าหมอลำเพิ่นเต็มเพิ่นบ่ว่างก็เลยว่าจังซี่นะ
เดือนมกราพี่น้องคิวงานเต็มหรือตนไทยบ้านอยู่เด้บ่ได้เบิ่งหมอลำปีนี้
พระเจ้าอยากเบิ่ง บ่มีหมอลำติ
เบิ่งฟรีมาสองปีแล้วเนาะ
บ่มีหมอลำติพะนะก็แม่ก็เลยตอบเขาเจ้าว่าเพิ่นจ้างมา
อืม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่น้องครับสวัสดีเด้อได้หยังกินแรงเนาะพี่น้อง
ไป
คุณหมอกวินก็เป็นคนนี่แหละครับแล้วเป็นคนหูผู้ดีมารยาทดีหมอกวินเป็นคนหูผู้ดีมารยาทดีเบ้ามวนเบ้าน้ำบอดโนดกับมวน
จ้า
เบ้าน้ำแม่กับมวนเบ้าน้ำลูกเต่ามวนเมิดหมอกวินเป็นผู้ดีหูผู้ดีพี่น้อง ผู้ผา ป้าป้าหมอป้าป้าหมอเคยดุป้าป้าโน้ตไหม
เคยไหมลูกน่าเห็นไหมไม่ผู้ผาบอก
จริงเหรอป้าป้าโน้ตเคยดุป้าป้าหมอไหม นี่ น่ารักจังเลยลูกใครนี่ ป้ารักหนู เนี่ยพี่น้องอยู่กันนั่นนี่ล่ะด่ากันแน่เถียงกันแน่ เลิกกันแน่แบ่งมุ่นกันแน่ แต่หลายปีอยู่ได้ล่ะแต่ฉันบอกเลยเด้อขันข้างเนี่ย ฉันถิ่มเธอน่ะเธอสิมีแต่โตเด้อ เธอสิบ่ได้หยังเลยเด้อ ฉันสิให้ยายละมุนเด้อเจโอน
ต่อไปเสี่ยงไว้แน่เหรอเธอ
ฉันนั่นนั่นเด็กแม่
ฉันก็ต้องวางแผนไหม
ดูสมมุติอย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงเด้อ
เสี่ยงใส่หายใส่ยังไว้แน่จังหน่อยล่ะ
อย่ามาเอาเรื่องนี้ เธอนี่นิสัยบ่ดีเด้อ
เพราะฉันรู้ไงว่า
ครอบหนึ่งสองเด้อบ้านสองบ้านสามเด้อเธออย่าไม่ให้แบบนี้เด้อ นี่พี่น้องเริ่มออกปากแล้วเด้เริ่มออกปากแล้วว่าเห็นเงินน้ำดอกซุมือนี่หมอเป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดกันทรวิชัยครับ
คนกันทละครับ
โอ้จังหวัดกันทรนะ
จังหวัด
คนสารคาม
คนสารคาม
มหาสารคาม
คนสารคามพี่น้องอำเภอกันทรวิชัยเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บ้านเราเด้อ
บ้านเรา คอยบอกเลยว่า ข้อดีของเยอรมันนะคือ เอาอีพี่น้อง ขันญาติพี่น้องเพิ่นมายืมเงินนี่เราสิบอกไว้เด้อว่าบ่มีดอกลูกเราหนีหลาย เขามีหนีหลายร้อยล้าน
แกแล้วมันบอกความจริงเนาะ
นั่น
อัน ก็จะมาถามขายหน้าให้เนาะแม่แล้วว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อให้ซื้อหน้าดอกซุมื้อนี้แล้วบ่มีเงินหนีเป็นสามร้อยล้าน
ปากเป็นบันดงวันนะอีหลี
เนี่ยอย่าเอาความจริงมาบ่อยผมฟังทีหลัง
กะอีเลียนลายกันนี่ไรเหรอเธอ
แม่ก็เลยบอกว่าหมอเพิ่นก็เป็นหนี้เป็นสินคือกันเอามื้อนั้นยายอันเล่า มาถามขายที่
คุณหมอยิ้มอย่างเดียวอ่ะ คุณเราเรายิ้มอย่างเดียวพี่น้องเรารักษาภาพพวกกันอยู่ต่อหน้ากล้องกันปิดกล้องลงปั๊บบุญนี้ จอนแอลดาเฮาขึ้น ยังนี่ คำแอลจอนสินดาเฮาหมอกรวิน ดีใจหลายเฮามานอนน้ำมือขึ้นนี่อุ้ยดีใจหลายโอนจากล้านเนี่ย โอนจากล้านเนี่ย
สมอยอ่าอ่า
โอนจากล้านเนี่ยเธอไปบอกโทรบอกเขาเลยว่า ภายในวันที่สิบเดี๋ยวฉันขายให้เออนี่ให้ มาสเตอร์ ยาสีกันอีลีพี่น้องหมอกรวินเรามีบ้านสองบ้านสามเราเดินเราเริ่มฉลาดแล้วเริ่มเอาเงินไปให้บ้านสองบ้านสามเราเด้ แล้วว่าขันตายที่มีปัญหากันพนันแล้วว่าแม่ นี่มึงเอาเด้อแม่เด้อ ฉันนี่ตนคุณหมอบอกว่าท่านบอดโอ้ยมูเจ้า เปิด เบิ่งมีแต่สงสารคุณหมอคุณหมอนั่งยิ้มอย่างเดียวเสร็จ
<laughs> มีแต่คนโน้ตพูดว่าจริง
คุณนนท์นี่เป็นคนบ่ดี เป็นคนด่าคุณหมอพนะเม เบิ้งอรดเด้อ
เล่นอยู่ผู้เดียวกับเป็น
ครับครับครับตาสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ผู้ผา
มาตังแล้วเนี่ยเอาตังแล้วเนี่ย มาตังกูเอาตังให้น้องเร็วเร็ว
ผู้พาไปไหน
เร็วเร็วนี่แบงค์นี่ เอาตังให้น้องเร็วให้น้องนะครับ ให้น้องนะครับ วานอนควรวานเราบอกเอาเอาผมจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟังผมจะพูดความจริงให้ฟังพี่น้อง ผมจะความจริงให้ฟัง หมอกรวินน่ะรู้ว่าเป็นอย่างเราคือมักเอาผมไปนั่นไปนี่นั่นเพราะว่า นั่งไปหามัว นั่งว่าบ่เป็นมิแต่ข่อยเป็นบอกคนบอกน้ำมูเล่า แล้วบอกน้ำคนว่าเป็นขันดาคนอีกที่หนึ่ง ขันให้ว่าแบบหยอกน่วงหัวมวนแล้วบอกว่าเป็นยายแบมแบม พี่แบมแบมสวัสดีครับ โอนมาจากกันพันหาแน่ซื้อว่าจะขวดแน่กสิมานหายแต่คนเลี้ยงที่มาขอนแก่นก็เดยน่ะขี่ที่มักมวนบอกยายแบมแบมเนี่ย เฮ้ยมันคือพยาบาลครับ ฉันบอกว่าบางอันฉันบอกเรื่องตีเฝ้าออกไปเลยว่าบิ๊กบิ๊กแหม่พยาบาลฟินแลนด์แหม่พยาบาลฟินแลนด์น้องบิ๊กแหม่เขาบอกว่าโพดเงินหลั่นรูปตีบลงบักหลายๆน่ะคือบ่คิดฮอดอ้ายแน่มันย่ำรอใส่เฮาให้ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้เบิ่งราคาก็ส่งก็สร้างให้บ่คิดพี่น้องพยาบาลฟินแลนด์นี่ พวกเจ้ามีไปตัดคลิปนี้ไปบอกเราเลยเด้อ บัดย่ำได้เงินได้ทองน่ะบ่คืนฮอดเฮาดอกบัดย่ำรอใส่เฮานั่นแหมอ้ายว่างอยู่บ่ไปเบิ่งให้แน่เฮ้ยกูศูนย์ กูศูนย์ กรวินคลินิกจงเจริญขอบคุณครับคนดีทั้งสองคนแหละผมคนดีกับยายละมุนคนดีครับ อีกคนนึงกับผู้ผ่าด้วยอีกอีกคนนึงคุณหมอไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวให้ให้หมอพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าเป็นคนดีหรือเปล่า
มาคิสยายหน่อยนี่มาคิสยาย
ใส่ลายหมอข้างนอกนั่นว่าทำไม อะไรอ่ะทำไมทุกคนต้องมาปกป้องอะไรในสิ่งที่ทุกคนไม่รู้จักเลยงงมาก ข่อยก็เลยไอ้สีแขวแหงยิ้มหลายพันนะ นั่นแหละพี่น้องกะเอาเจ้าขวดข้าวอะไรที่ไปแบบยังมาบอกอยู่นี่ขี่ที่มักมวนศูนย์เด้อ <coughs> โอนมาโหลดใจนะใจใจแน่ บอสโนตต้องแข่งกับบอสบิ๊กเรื่องพูดบอสสู่เล่าพี่น้องพญาบีกันว่าบอสสู่เล่า เบามาล่ำจำใจเบาไปทัวร์ไปที่เบาให้ลิงนอนก็ได้เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คอยบอกให้มูมูเจ้าน่ะตกหลุมเราแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอกให้ลิงรับก็ได้แล้ว บอกมาล่ำจำใจข่อยก็ได้จะนั่งฟังคือกัน สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากอังกฤษบอลโนดคือว่าจ้างเพชรนนตุนไม่ที่บ้านฟังโอ้ย เขารับงานปีละเทียหนึ่งกสิข่อยตัวแสดงงานเพชรนนตุนแหม ศูนย์ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อันพี่น้องฝากติดตามหมอกรุณเด้อศูนย์เราเป็นเน็ตไอดอลแล้วเด้เล่าอันเล่นเฟซเล่นติ๊กตงติ๊กตอกนี่พี่น้องติดตามแล้วแนวในเรื่องอารมณ์นี้แล้วก็จะไปฟ้อนใส่หมอลำโอ้ผมอยากบอกดอกว่าคุณหมอนั่งยิ้มอย่างเดียวข่อยจัดการเหมือนอีหลีพี่น้อง หมอกรวินนี่มักเอาข่อยนี่ไปออกงานออกหยังพอยังรู้บ่ว่าข่อยต้องไปบอกกับ ไปบอกกับผู้หยอกผู้ใหญ่บอกกับหมู่กับพวกกับพ้องหมอกรวินนี่ นั่งยิ้ม อย่างเดียวข่อยบอกเลยกันแล้วบ่มีข่อยนะโอ้ยฝัน บอลนดบอกเก่งครับว่ามันต้องเว้าพี่น้องไปหน้าทีพี่น้อง วันนี้บอสโนต บอสโนตกับคุณหมอก็จะแยกกันไปทำมาหากินนะครับบอสโนตกับสิไปเบิ้งธุรกิจร้านมันนี่ได้พี่น้องจองเต็มหมดเลยเด้ด้านนอกเสริมโต๊ะสามสิบโต๊ะด้านนอกออกมาหมดเลยเต็มหมดเลยคนไปเบิ้งภู
มันไปเขาดาว
หมอบัวที่ตัวพัก เธอ
นั่งถามหา
เธออยู่ไหนฉันไปด้วยหน่อยนะมันมาเจอกันสามทุ่มครึ่งหมอเราไม่มูแม่เด้อ
เออ
เธอต้นนั่ง หมอน่ารักน่ารักครับทุกคนยายละมุนกับอายุหกสิบแปดแล้วได้ยายละมุนนะไม่เคยฉีดโบท็อกเลยนะ ยายละมุนยาอายุวัฒนะของยายละมุนนอกจากชอบต้นไม้แล้วก็ มักเถียงกับตาพรพี่น้อง
น้ำบัววันเลยเถียงกับตาพ่อน
ยายละมุนสามารถเถียงกับตาพรในตลอดเวลาคือกันเด้อ
ว่าดีเถียงดอกรักสิบอกผืนตาพ่อน
เอออีหลี
เอาก็เว้าเพิ่นความจริงเนาะเว้าไงแต่พอเราบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยยายละมุนเด้ล่ะ
ทัน
เอาแล้วเป็นยังสั้นแหม
ทันในเงินเราล่าสิไปใส่ก่อน
อุ้ยเราไปหาเที่ยวของเราแล้วเดี๋ยวนี้เราก็จบ
ไปเที่ยว ความสุขของเราแหมไม่ดอกเราไปโหลด
ฟังฟังเดี๋ยวนี้เลยบ่ได้เข้าในบ้านนั่นเต้าเช้านี่บ่เป็นหยังเด้โจบเงิน
เออ
จอบว่าลูกสิให้เงินเท่าใดเอาให้เท่าใดยายละมุนกันว่าให้เท่าใดยายละมุนให้หมดคืนให้หมดเด้ล่ะบ่ได้เอาไว้จักบาทเด้
แต่พรนะครับเห็นเห็นรถเห็นรถลูกมาบ่ไปใส่เลยพี่น้อง
เรามักเที่ยว
พ่อข่อยนี่ต้องมาถามก่อนว่าปีไม่ลูกเสียจักบาท
ตาโยเงินเนาะลูก
บ่ได้ถามคุณหมอเด้
ลูกสิให้จักบาท
ถามบอสโนตพอบอสโนตเสียสุปี ก็เลยบอกแล้วว่าสิกลับมาอยู่พ่อตอนแรกเราก็กลับมาดอกทั้งที่
แล้วที่ตาจอบเงินนี่ พอได้เงินเราไปเที่ยวปั๊บเลย
คุณหมอคงจะรักบอสโนตหลาย
เงินเบิดเรา เงินเบิดเราแล้วสิกลับมา
อู้ เออทำแล้วถอน ความสุขเล่า
ให้เมื่อนั้นก็ไปประเทศลาวเนาะลองเลยเจ้า
ขอบคุณครับแล้วคุณหมอรักบอสโนต
ไป ฮักกะละ
คุณหมอแล้วหักแล้วหักผมพี่น้องพูดเมียเพราะว่าคุณหมอคงจะรักบอสโนตอีหลีคันขาดข่อยไปนี่ข่อยบอกเลยนางไห้
น้ำ
นางหายยันกลับมา
เอ้ยขันฉันถิ่มเธอเด้ออุ้ยฉันบอกเลยเธอได้ยางถือขวดเหล่าเป็นบ้าแน่ฉันบอกเลย เยลมุนได้ไปหาน้ำเอาเนี่ย ได้ไหมครับผู้บ่า อะไรอีกแล้วไปอาบน้ำหรือว่าไปอาบน้ำให้นั่นแหละพี่น้องอยากเลี้ยงไว้บอโนดเดี๋ยวเฮ็ดจังไหนเนาะบัดนี้ทำราคาแต่ขอทำตาราคาสองชั้นโปรพิเศษพิเศษได้บ่มาโลดมาโลดพี่น้องหมอกรวินบอกว่าเป็น เอฟ ซี หมอเป็น เอฟ ซี บอโนดแล้วโลดหายอยู่แล้วหมอกรวินเราคนบ้าย่อง มู่เจ้าเขาจะบอกเทคนิคขันมู่เจ้าเขาไม่เห็นยังอยู่คลินิกเจอหมอกรวินจะบอกบ้าย่องไปเลย
ย่องไปเลยว่าติ
คุณหมอเบิ้งอันหมอไล่สดกับบอสโนดกับหยังอยู่นู้หมอผู้ดีผู้งามแท้
ว่าช่วงนี้คนไทยย่องหลายแหละเนาะ เป็นน้ำเทินบ่
หมอฉันก็เพิ่งเมานี่แหละจะมาแบบนี้เด้อ
คนไทยย่องว่าหมอหน้าเด็กหมอแบบดูหน้าเด็กกว่าตัวในในเฟซ
อืม
ตัวจริงดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่บอก
เสื้อได้ป่ะนี่
แม่บอกหมอกรวินไว้ให้เราหักครอบครัวรักลูกรักเต้ารักแฟนจังสี่แม่แม่ต้องบอกเราเด้
รักอยู่แล้ว
แม่บอกเราจะไปหามีบ้านสองบ้านสามเด้อ
เธอต้องเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
<coughs>
เบอร์หนึ่งแสดงว่าต้องมีเบอร์สองบ่
ฝนเห็นแล้วบอกเองพี่น้องบอกเองเหรอเด้บอกเองเหรอเด้พี่น้องมีคนว่าหมอเป็นทรงเงียบๆแต่กินเรียบนะผู้ใดเด็กเธอหรือเปล่า นี่บอกแล้วหมอเป็นทรงเรียบร้อยนี่เงียบๆนี่ตรงกันข้ามว้าย เจ้าวิ ก็ยังขึ้นแล้วว่าตะข่อย
พายิ้มหัวเลย
ว่าตะข่อย
เห็นพอหอน
ผู้ผามาจุ๊บเรามาจุ๊บหน่อย มามาจุ๊บก่อนให้ป๊าป๊าจุ๊บหน่อยครับเร็วๆมานี่ มาทางนี้สิลูกมาทางนี้มาทางนี้
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ถึงจะเห็น
เดินเข้ามาไม่ได้เห็นไหมเดินมายังไงล่ะ
ต้องระบุต้อง
นาฬิกาเป็นยังไง
ไปเดินมาทางโน้นเข้ามาทางนี้สิครับ จะมาลาบุตองลาบุแตงอะไร มาพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะมานี่ก่อนอย่าเพิ่งพูดมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงกลางมาตรงกลางทำหน้าดีๆป้าบอกว่าทำหน้าดีๆ
มาตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ก่อน ทำหน้าหล่อๆนะลูกนะ
อ่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็น
เป็นคน
คนรวย
<laughs> ลูกข่อยโตขึ้นอยากเป็นคนรวยพี่น้องก็จบเลย
ภูผาโตขึ้นอยากเป็นคนรวยอย่างเดียว
เพราะ
แต่หมอตอนตัวเล็กๆ
รู้ไหมพี่น้องผู้ผาเนี่ยเราเป็นคนที่ใจดีเด้แล้วจะบอกว่าป้าป้าผู้ผาจะเอาเงินไปให้คนจน <laughs> พี่จะเอาเงินไปให้คนจนไงคุณผู้ผาจะเอาเงินไปให้คนจนแหม่
ภูผาจะไปแจกเงินคนเจเนาะ
เออ อืมผู้ผารักป้าป้าไหมรักไหม รักไหม
รัก
รักมากไหม
รักมาก
รักเท่าไหน โอ้
ฟ้ากับดินใช่ไหม
พอเลย
<laughs>
อืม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 ไปเหม็นมากจะไปอาบน้ำแล้ว เห็นไหม เอฟ ซี เยอะมากเลยเห็นไหม
ตอนคุณหมอเป็นเด็กๆนะตอนป้าป้าเป็นเด็กเนี่ยยายละมุนถามว่าอยากเป็นหมอ
กรวินสามศูนย์สี่ครับผมมาเลยพี่น้องไปโลด หมอเบาดีเนาะอีหลีพี่น้องเรามีเราเป็นทั้งสี่แหละแต่ว่าผมกะผมกะย่อมเราได้พอความสุขของเราพี่น้องเราหาเงินมาเมื่อยแล้ว แต่เรามีสองมีสามก็เป็นอย่างดอกว่าแต่ว่าหนึ่งคุณยาคุณขอมาบานคุณต้องให้เกียรติฉันสองเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะคุณอาจจะแบ่ง แบ่งใส่ไปเลยว่าเป็นอย่างแต่ว่าถ้าฉันขอเธอก็ต้องให้ฉัน
จ้ะ
เอางี้ฉันให้เธอใช้เดือนละสองแสนในการบริหารจัดการ
คือให้หลายแต่เธอใส่เมื่อติ
ให้เดือนละสองแสนในการบริหารจัดการดูแลบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่ของเธอ
โอเค เอฟ ซี เป็นพยาน
นี่แหละแม่เขาก็อยู่เท่านี่แหละแม่เอ้ยเขาก็เลี้ยงหลานเลี้ยงยังสิล่ะ ไปเราไปซะคุณหมอเราเฒ่าเรามีให้เรามีความสุขซาพี่น้องหมอกวินนะ
ปลายชีวิตเหรอเนาะ
บั้นปลายชีวิตแล้วจะรอดสิตายสิยั่งมือใดพี่น้องเอ้ย ลูกชายเอามาแบบไหนพะนะ อุปการะ ผู้พาอุปการะเอา เพิ่นก็อุ้มมาให้ท่านเดือนหนึ่งเดี๋ยวให้ฟังอีพี่หาขอประมาณ ขอประมาณคนเมืองจากสามพันเด้อ เอฟ ซี มาเลเซียสวัสดีครับ เปลี่ยนจมูกไม่เจ็บครับพี่น้องเมื่อเจ็บสมือนี่พี่น้องขันผู้ได้ย่านเจ็บอย่างยังกับโรงพยาบาลนะครับมีดมยาสลบนะครับพี่น้องเนาะ คือไฮไลท์แท้สองแสนที่ตัวเองเอาเดือนละ ผมเอามาผมเอามาใช้จ่าย ในองค์กรในบ้าน ผมจะบอกเอาอย่างนี้ผมแบบเป็นคนที่ดูแลหลังบ้านโอนให้พี่ให้น้องดูแลค่าน้ำค่าไฟค่าประกันทุกอย่างหมอก็เลยต้องเอาเรือตังค์ให้ผมเข้าใจไหมครับ เออเพราะว่าเราเห็นงานกันหนักแล้วเราไม่ได้มีเวลามา มาว่าต้องดูแลนั่นนี่โน่นหลังบ้านไหมพี่น้องคอยเป็นคนจัดการแหนเข้าใจบอ อันนี้สองแสนนี่เราคือใส่ส่วนตัวเราอย่างเดียวเด้ ใส่ส่วนตัวเราพออยู่เนาะ
พ่ออยู่
เอฟ ซี จากเยอรมันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่น้อง เห็นจะเจ็ดร้อยแล้ว <coughs> ขาดแต่คุณหมออยากฟังคุณหมอขายบอลโนตบอสเป็นคนที่เห็นเป็นคนอย่างเห็นเป็นคนแบบนี้นะเป็นคนดีมาก แม่ผมเป็นคนดีบอ
<laughs> ก็สิดีก็
บอกเลยนั่น
จนมาเท่าตุมือนี่ละ
เวลาลูกเพิ่นดาเฮาพี่น้องฟังเวลาลูกเพิ่นดาเฮาเรียนมุนสิว่าอดเอาเด้อโนตอดเอาเด้อลูก ท่านเป็นยิ้มวู้ ศูนย์นี่กูจะเป็นอยากเห็นล่างสองล่างสามเนาะ จอนสินดาคำแอลดาคนหมอกรวินพี่น้อง หัวจะมาตกมาปีนี้ล่ะเพราะว่าเขาอนุญาตไว้ว่าให้เพิ่นไปใส่มาใส่ใดเพิ่นก็เลยแบบดี อุ้ยส่งมีคนส่งขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ภาพนะครับรักษาพักดีครับส่งดาวทั้งสิบดวงพี่น้องเอออยากจะอยู่ด้วยดาวมีสามสิบเอ็ดดวงแล้วมีพี่แบมแบมด้วยเหรอ จักจักสองร้อยดวงเลยบอ เออพี่น้องดาวมูเจ้ากับสิพ่อได้เสื่อนยาแก้ปันดงให้ยายละมุนเนี่ยพี่น้องเอ้ย บอกดังๆบ่ได้พี่น้องเรื่องลูกขอขอยังบ่บอกดังๆเด้อครับ โอ้ยพี่น้องผมจะได้ไปอาบอันน้ำให้ผู้พาเราเด้มันจะสองทุ่มแล้ว จอนสินแล้วจอนสินดาหมอกหรือแล้วจอนเป็นคนจอนสินดา โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมา หมอกรวินแล้วเราให้อนุญาตเราเรื่องเล่าแล้วผมเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหมอกรวินให้ฟังนะครับส่งท้ายเอาต้อนรับปีใหม่แล้วกันต้อนรับปีใหม่เราจะบอกเรื่องหมอกรวินให้ฟังสำหรับมื้อนี้ผมต้องไปแล้วเด้อครับพี่น้องเพราะว่ายังรู้ว่าอาบน้ำให้ผู้ผาเพราะจะสองทุ่มแล้วต้องไปอาบน้ำให้ลูกก่อนนะครับผมอาทุกคน
พรุ่งนี้พาไปวัด
เออผู้ผาไปวัดด้วยต้องตื่นมาอาบน้ำโอเคผู้ผู้ผาพรุ่งนี้ไปวัดกับยายละมูลกับคุณหมอต้องนอนเร็วนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผู้ผาสวัสดีเร็วมา bye bye เอฟ ซี ก่อนเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็ว
มาแล้วลูก
เร็วเร็วเร็วมานี่เร็วเร็ว
โอผามาเร็ว
บ๊ายบาย
โอเคสวัสดีนะครับทุกคนปีใหม่ก็อย่ากินหลายเด้อเหล่าเด้อกินเหล่าเด้อไม่ได้ให้เรากินคนกินให้มีสติเมื่อเวลากินเมาหน่อยเขาลากแก้ไป ให้เขาขักบ่ได้เด้ กินแล้วก็ต้องมีสติสตังค์ว่าเวลากินเมาหน่อยเขาแก้ไป เด้อ กินเหล่าไม่เป็นเหล่ากินคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอีกแล้วขอบคุณครับพี่เฮ้ยพี่ภาค